สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นและก็เกี่ยวข้องกับวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในสมาชิกจากวง NMIXX นะครับที่ในตอนนี้นั้นเธอได้รับการขนานนามแล้วก็ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลย เกี่ยวกับความ visual ของเธอนั่นเอง และสมาชิกคนนี้นะครับนั่นก็คือซอยุนจาก NMIXX นะครับในตอนนี้นะครับซอยุนจาก NMIXX นั้นเนี่ยได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ รวมไปถึงชาว netizen เกาหลีนะครับเกี่ยวกับความสวยแล้วก็ความ visual ของซอยุนมากๆ หลังจากที่ได้มีการเดบิวต์มาอย่างเป็นทางการในเพลง OO นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ ซอยุนเองนั้นเนี่ยเธอก็ได้ถูกนำเสนอข่าวต่างๆ มากมายเลย และข่าวหลายๆ ข่าวที่พูดถึงซอยุนนะครับก็มักจะพูดถึงความสวยงามของเธอเสมอ และเรื่องราวประเด็นนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับเมื่อทาง JYP Entertainment นั้นได้มีการปล่อยภาพเบื้องหลังต่างๆ ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง OO ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของสาวๆ NMIXX นะครับออกมาผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ให้กับแฟนๆ นั้นได้ติดตามและก็ได้รับชม การถ่ายทำเบื้องหลังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวคลิปวิดีโอเองก็ตาม แล้วก็รูปภาพแบบภาพนิ่งนะครับซึ่งแฟนคลับแล้วก็เหล่าชาว netizen นั้นเนี่ยก็ได้มีการโฟกัสกับรูปของซอยุนกันมากเลยในตอนนี้ แล้วก็ได้มีการนำรูปนี้เอาไปตั้งกระทู้ต่างๆ แล้วก็นำไปพูดถึงกันนะครับเกี่ยวกับความสวยงามและความ visual ของซอยุนที่เกิดขึ้น และทุกคนนั้นก็มองเห็นไปในรูปแบบเดียวกัน คือความ visual ของซอยุนนั้นที่มีมากมาย แล้วก็ออร่าของเธอนั้นเนี่ยพุ่งทะลุออกมาจากภาพนิ่งนะครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับชาวเน็ตหลายๆ คนเลยแล้วก็เป็นจำนวนมากเลยนะครับที่ชื่นชมความ visual ของซอยุนถึงขนาดที่ว่าในตอนนี้นะครับยกซอยุนนั้นให้เป็นสุดยอด visual ของ k-pop รุ่นที่ สี่ เลยเรียกได้ว่าความสวยงามแล้วก็ความ visual ของซอยุนนั้นเนี่ยเตะตาทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนนั้นเนี่ยตกหลุมรักในความ visual ของซอยุนในคลิปนี้ทุกคนที่เข้ามาฟังนั้นใครชื่นชอบความ visual ของซอยุนหรือว่าถูกความสวยความน่ารักของซอยุนนั้นตกเข้าด้อมบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้แฟนคลับแล้วก็ชาว netizen เกาหลีนั้นเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารนี้กันมากมายหลายคนเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นนะครับได้มีการคอมเมนต์ถึงความ visual ของซอยุนเอาไว้ว่าความสวยของเธอนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าเธอเหมือนกับตุ๊กตาเลยเธอถูกปั้นมาดีมากๆความ visual นี้หาได้ยากจริงๆและก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกว่าทุกรูปของซอยุนนั้นที่ปล่อยออกมาเธอทำให้ฉันตะลึงในความสวยของเธอแต่ไม่ใช่เพียงแค่ภาพนิ่งเท่านั้นในวิดีโอเคลื่อนไหวเธอเองก็ยังดูดีมากๆนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า top visual ตัวจริงอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าฉันจะเป็นลมทุกครั้งที่เห็นซอยุนในชุดเดรสสีชมพูใน เอ็ม วี เพลงเดบิวต์ของ NMIXX เธอน่ารักและสวยในเวลาเดียวกันแถมเวลาที่เธอยิ้มนั้นเธอดูมีเสน่ห์และทำให้โลกนี้ดูสดใส มากๆ แต่ก็ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการพูดถึงซอยุนเธอนั้นเนี่ยติดอันดับ visual ในรุ่นที่ สี่ อย่างแน่นอน โดยได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าซอยุนเธอสวยมากๆ visual สาม อันดับแรกของ Gen สี่ นั้น ฉันคิดว่าจะต้องมีชื่อของซอยุนอย่างแน่นอน และก็ยังมีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้บอกเอาไว้ว่าซอยุนนะถ้าเธอโตขึ้นกว่านี้ ฉันเชื่อเลยว่าเธอจะมีออร่าที่เปล่งประกายมากขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากนี้ไปก็มารอดูการเติบโตที่มีคุณภาพของซอยุนจาก NMIXX กันนะทุกคน เรียกได้ว่าแฟนๆนั้นเนี่ยต่างชื่นชมในความสวยแล้วก็ความ visual ของซอยุนมากเลยนะครับและหลายคนเนี่ยถึงขั้นยกให้ซอยุนนั้นติด top visual ใน Gen สี่ ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และก็ยังมีหลายๆคนที่บอกว่าซอยุนนั้นเนี่ยจะต้องติด หนึ่ง ใน สาม ของ top visual Gen สี่ อย่างแน่นอนเลย และในความ visual ของซอยุนนี้นะครับก็มีแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตหลายๆคนที่บอกว่าเธอนั้นมีใบหน้าที่คล้ายกันกับรุ่นพี่ร่วมค่าย ไม่ว่าจะเป็นจื่อวีนะครับรวมถึงซานะทั้งสองคนนี้ก็เป็นสมาชิกรุ่นพี่จากวง TWICE นั่นเอง แฟนคลับหลายๆคนเลยก็บอกว่าซอยุนนั้นมีใบหน้าที่คล้ายกันมากๆกับจื่อวีและก็ซานะนะครับเธอเหมือนว่านำเอาใบหน้าของทั้งสองคนนั้นมารวมกัน และกลายเป็นความสวยของซอยุนจากวง NMIXX ซึ่งก็เป็นความสวยที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในค่าย JYP นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่บอกว่าซอยุนนั้นเธอมีใบหน้าและความสวยที่คล้ายกับยุนอาจาก Girls' Generation นะครับรวมไปถึงออร่าบางอย่างในการถ่ายภาพ และก็วิดีโอเคลื่อนไหวของเธอนะหลายคนก็บอกว่าหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกถึงยุนอาจาก Girls' Generation ตอนที่ยุนอานั้นเดบิวต์ใหม่ๆเลย และก็ยังมีอีกนะครับที่บอกว่าซอยุนนั้นมีใบหน้าที่คล้ายกันมากๆกับยูนาจาก ITZY ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายอีกเช่นกัน เรียกได้ว่าแต่ละคนที่ชาวเน็ตนั้นยกตัวอย่างมาเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นไอดอลหญิงที่ถูกขนานนามเรื่องความสวยกันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยุนอาจือวีซานะ และก็ยูนานะครับแต่ละคนเนี่ยก็ถูกพูดถึงความ visual กันมากมายเลยทีเดียว และในตอนนี้หลายๆคนก็บอกว่าซอยุนนั้นมีใบหน้าที่คล้ายกันมากๆกับไอดอลรุ่นพี่เหล่านี้นะครับทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้คิดว่าซอยุนนั้นมีใบหน้าเหมือนใครกันบ้าง มีความละม้ายคล้ายคลึงใครกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับและในตอนนี้เองนะครับซอยุนนั้นเนี่ยก็ได้รับการขนานนามจากชาวเน็ตแล้วก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตรวมไปถึงสื่อมวลชนต่างๆ ในเรื่องของความ visual กันมากมายเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเพลงในตอนนี้อาจจะถูกบ่นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าความสวยของซอยุนนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครบ่นแล้วก็แถมยังมีคนชื่นชมมากมายเลยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยกระแสของซอยุนนั้นอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงกระแสของ NMIXX นั้นเนี่ยก็น่าจะปังขึ้นไปได้อีกนะครับถ้าหากว่าได้ขึ้นโปรโมทในรายการเพลง เพราะว่าเพลงนี้เมื่อดูกับ performance แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะครับยังไงก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับซอยุนแล้วก็สาวๆ NMIXX กันนะครับทุกคน หลังจากนี้ไปก็หวังว่ากระแสของ NMIXX นั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีคนให้ความสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าค่ายนั้นเนี่ยจะต่อยอดการ comeback ต่อยอดกระแสครั้งนี้ให้ปังขึ้นไปกว่าเดิมได้อีกมาก แล้วก็อีกเท่าตัวเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทุกคนคิดว่าซอยุนจาก NMIXX นั้นจะสามารถเป็น top visual ใน Gen สี่ ได้ไหมก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าเรื่องราวต่อไปมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ NMIXX หรือว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจในวงการ k-pop เรานั้นจะรีบหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็มาชวนทุกคนพูดคุยกันแบบนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP เอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่เรานั้นลงคลิปแล้วก็จะได้รีบเข้ามาคุยกันแบบนี้อย่างแน่นอนเลยOMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ